ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างอุตส่าห์ทำออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีบางเรื่องที่ทำได้ดีแล้วก็ขอให้ทำต่อบางเรื่องที่ทำแล้วยังมีข้อที่จะต้องพัฒนาข้อที่จะต้องปรับปรุงก็หวังว่ารัฐบาลจะรับฟัง ตอนแรกตอนคนที่ทำสไลด์มาเขียนว่าประเมิน ผมก็บอกว่าเราประเมินไม่ได้ เป็นวิเคราะห์อย่างที่บอกว่าพอคุณไม่มี road map ออกมาชัดเจนให้ดูเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าตั้งใจที่จะทำอะไร แล้วก็ไม่สามารถที่จะประเมินให้มาเป็นเกรดได้ว่าต้องการที่จะทำอะไรทำได้อย่างมากก็คือแค่การวิเคราะห์แล้วการวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์อย่างฝ่ายค้านเชิงรุกวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์โดยแสดงให้เห็นว่ามีข้อดีอยู่หลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่สามารถที่จะทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือผู้ถูกลักพาตัวหรือว่าเรื่องของวัคซีน HPV ของกระทรวงสาธารณสุขแต่ที่เหลือเนี่ยก็คิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงและที่แยกออกมาเป็นหลายหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นคิดสั้นไม่คิดยาวคิดไปทำไป คิดใหญ่ทำเล็กเนี่ยก็โดยเนื้อหาถ้าเปิดใจฟังก็จะเห็นว่าโอเคคิดสั้นโอเคแล้วที่เหลือต้องไปคิดยาวต่ออันนี้ทำไว้ใหญ่แต่เริ่มต้นอาจจะผิดทิศผิดทางก็น่าจะไปทำให้ปีหน้าเนี่ยให้ทิศทางในการบริหารเข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้ก็คงจะตอบว่าครั้งนี้คือการวิเคราะห์ไม่ได้เป็นการประเมินแล้วก็คงไม่ได้ให้เกรดแต่อย่างใดครับ
มีการมองว่าหลายเรื่องรัฐบาลเหมือนหาทางลงครับอย่างเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
คุณพิธามองว่ามันมีโอกาสในการที่จะ หาทางลงอย่างนั้นจริงหรือไม่หรือว่ามันเป็นสัญญาณว่าจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในช่วงปีหน้าหรือหลังจากนี้อะไรเงี้ย
ผมคิดว่าคำว่าในการปรับเปลี่ยนทิศทางน่าจะเหมาะสมมากกว่าการหาทางลงนะครับการหาทางลงอาจจะเป็นสิ่งที่ประเทศไม่ได้ต้องการในตอนนี้แต่ว่าการปรับเปลี่ยนท่าทีการเปลี่ยนทิศทางการทำงานอย่างมีเป้าหมายแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพก็น่าจะทำให้สถานการณ์ต่างๆที่ดูแล้วเหมือนกับเป็นโจทย์ร้อนในปีหน้าเนี่ยเบาบางลงได้ก็หวังว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอแนะแล้วก็ข้อกังวลที่พรรคก้าวไกลมีในวันนี้ครับ
มองว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกคนจริงไหมครับ
อันนี้คงไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำที่จะตอนนี้ครับก็น่าจะให้โอกาสท่านนายกได้มีโอกาสทำงานอย่างเต็มที่ก่อนครับ
คุณพิธาคะตอนนี้หลายคนมองว่าในปีหน้า เดือนพฤษภาคมที่สวจะหมดวาระ แล้วก็ในเรื่องต่างๆ ทั้งในเรื่องของพรบเงินกู้หรือว่าดิจิทัลที่จะเกิดขึ้นตอนนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตรงนี้ได้วิเคราะห์ไว้ไหมคะ
อันนี้คือวิเคราะห์ตามสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว100 วันแรกครับในอนาคตก็มีการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าคงยังไม่ได้เป็นสาระสำคัญในการแถลงวันนี้ครับ
คุณพิธาคะถ้ามองเรื่องการประเมินผลงานหรือว่าวิเคราะห์เนี่ย ในส่วนตัวเนี่ยให้การทำงานของรัฐบาลผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ถ้าเป็นคะแนนตัดเกรดจริงๆ
ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างอุตส่าห์ทำออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีบางเรื่องที่ทำได้ดีแล้วก็ขอให้ทำต่อ บางเรื่องที่ทำแล้วยังมีข้อที่จะต้องพัฒนาข้อที่จะต้องปรับปรุงก็หวังว่ารัฐบาลจะรับฟังในการทำงานของฝ่ายค้านอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับ
อย่างปัญหาใหญ่เฉพาะหน้าตอนนี้เรื่องฝุ่น PM 2.5อะไรเงี้ยคุณพิธาเคยยื่นข้อเสนอว่ามันต้องแก้ระดับนานาชาติอะไรเงี้ยครับตอนนี้คุณพิธามีข้อเสนอเร่งด่วนถึงรัฐบาลไหมครับว่าถ้าจะแก้ปัญหาฝุ่นที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
ครับ ก็คือกลุ่มก้าวกรีนของพรรคก้าวไกลยื่นพรบสะอาดเข้าไปพรบสะอาดก็พรบอากาศสะอาดก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งในการบริหารโครงสร้างอำนาจในระดับประเทศเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ในแต่ละพื้นที่นั้นแตกต่างกันภาคเหนืออาจจะมาจากไฟป่าและข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านกรุงเทพมหานครอย่างที่ผู้ว่าชัชชาติพูดก็อาจจะมาจากการก่อสร้างหรือมาจากการคมนาคมภาคกลางก็อาจจะมาจากโรงปูนภาคใต้ก็อาจจะมาจากการ ปลูกปาล์มของเพื่อนบ้านและมีการเผาป่าในอินโดนีเซียและเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีพรบอากาศสะอาดเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีอำนาจให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถที่จะไปยุ่งกับกระทรวงเกษตรสามารถที่จะไปยุ่งกับกระทรวงคมนาคมสามารถที่จะไปยุ่งกับกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะไปยุ่งกับกระทรวงพลังงานในเรื่องของโรงงานถ่านหินเป็นต้น ในส่วนต่อมานะครับถ้าในระดับประเทศจัดการได้แล้วในระดับท้องถิ่นจัดการได้แล้วก็คงที่จะต้องเริ่มพูดคุยในระดับอาเซียนเพราะว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ยควรจะเป็นพรบระดับ regional นะครับในระดับภูมิภาคเพราะว่าถ้าเกิดประเทศไทยมี standard มีพรบนี้แต่ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีก็จะเกิดภาพอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องของมลพิษทางอากาศนะครับหรือทางน้ำเนี่ยไม่ได้รู้เส้นแบ่งของประเทศหรอกครับก็ข้ามเข้ามาได้อยู่ดีครับผม
การที่ก้าวไกลประเมินให้รัฐบาลทำงานผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างแบบนี้ค่ะ คิดว่าในปีหน้าเนี่ยคือเศรษฐกิจมันจะกอบกู้ขึ้นมาได้ไหมคะคุณพิธา
ก็ถ้าตามที่ Daily News วิเคราะห์วันนี้เลยครับโจทย์หินรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ GDP 1.5% ที่ไม่รู้ว่าจะถึง 2 หรือเปล่านะครับเรื่องของ Digital Wallet ที่อยู่ในกฤษฎีกานะครับเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ไม่ถึง 4 แสนล้านบาทตามเป้าหมายถึงแม้ว่าคนจะมาถึง 27 ล้านคนก็ตามนะครับการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนที่คาดไว้ว่าในระดับประเทศอื่นเนี่ย 60% ประเทศไทยกลับมาแค่ 40% เพราะฉะนั้นฟรีวีซ่าตรงนี้ก็ไม่เพียงพอคำตอบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของรัฐบาล ถ้าฟัง ประชาชนบ้างฟัง เพื่อนร่วมนักการเมืองบ้างนะครับว่ามันมีความจำเป็นว่าคุณจะต้องทำงานแบบมี road map ได้แล้ว มี one year plan ได้แล้วมี action plan ได้แล้วไตรมาสนี้ทำอะไรไตรมาสนี้ทำอะไรไตรมาสนี้ทำอะไรกฎหมายสำคัญสำคัญที่จะต้องยื่นเข้าสู่สภาเพื่อที่จะให้คุณสามารถทำงานได้คืออะไรผมเห็นหลายครั้งว่ารัฐบาลเน้นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปากท้อง แต่พรบที่เกี่ยวข้องต่างๆที่จะสามารถที่จะยื่นเข้าไปก็ยังไม่เห็นภาพตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถที่จะทำอะไรให้มันเป็นเรื่องของการแก้ทางโครงสร้างหรือการแก้ทางต้นต่อได้เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าระบบเศรษฐกิจหลายเรื่องก็มีส่วนมาไม่ใช่แค่ขาดงบประมาณหรือไม่ใช่แค่ขาดวิสัยทัศน์แต่กฎหมายเก่าไม่เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากเห็นความชัดเจนในหลายๆด้านในการทำงานปีหน้าครับ
ในคล้ายๆกับแคปชั่นคิดไปทำไปทั้งหมดเลยไหมคะ
ไม่ครับก็ แบ่งประเภทไว้จริงๆแล้วอย่างที่บอกมี5ประเภทตั้งแต่คิดดีทำได้จนถึงคิดอย่างทำอย่าง อีกอันหนึ่งก็คือว่า จริงๆแล้วมันมีเพิ่มน่าจะเป็นการแถลงข้างหน้าก็คือว่ายังไม่ได้คิด หลายเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่นการปฏิรูปการศึกษาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งเรื่องของการกระจายที่ดินอย่างเต็มที่ในการลดความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจโตได้แต่ว่าความเหลื่อมล้ำก็ต้องลดด้วยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ที่รัฐบาลยังไม่ได้อาจจะคิดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการสื่อสารผมว่าอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่กระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับพอสังคมสูงวัยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากครับ
จะให้เวลารัฐบาลแค่ไหนในการทำงานก่อนที่เราจะมีการยื่นญัตติในการที่จะอภิปรายอะค่ะ
สำหรับเรื่องของการยื่น151นะครับก็คงจะ เปิดสมัยประชุมหน้าหลังจากที่มีวาระสำคัญสำคัญอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับพรบงบประมาณที่จะต้องเข้านะครับถ้าในเรื่องของพรบงบประมาณไม่มีรายละเอียดอย่างที่เราร้องขอไปในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าการยื่น151นะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่หัวหน้าชัยธวัฒน์ซึ่งน่าจะเป็น ผู้นำฝ่ายค้านที่รออยู่ตอนนี้นะครับได้เป็น acting opposition leader อยู่ตอนนี้ก็คงจะยื่นในช่วงไตรมาสที่1หรือไตรมาสที่2ขึ้นอยู่กับ performance หรือว่าผลการชี้แจงพรบงบประมาณที่เข้ามาก่อนอยู่แล้วนะครับก็จะใช้โอกาสนั้นในการ ชำแหละเรื่องของงบประมาณนะครับที่ตรงกับ สิ่งที่ได้เสนอไว้ในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของเป้าหมายหรือไม่รวมถึง การชี้แจงคำถามของทางฝ่ายค้านถ้าทำได้ไม่ดีก็คงจะต้องมีการยื่น151นะครับในขณะเดียวกัน เราก็ยัง ดำเนินงานเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณอย่างไม่ถูกต้องหรือเรื่องของการทุจริตก็มีการกระบวนงานทำงานมาเรื่อยๆถ้ามีหลักฐานที่ชัดเจนก็อาจจะถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อันนี้ขึ้นอยู่กับ การทำงานของรัฐบาลในต้นปีหน้าครับ